สวัสดีค่ะ เช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้ มาดูไม้อีกแล้ว ก็มัน พูดถึงเรื่องไม้นี่มันก็ สีสันมันสวยสดใสนะ สดชื่นดูไม้แล้วก็มีความสุขเพลินๆดี ตื่นเช้ามา ก็ทำธุระส่วนตัวเสร็จก็ มาเข้าสวนมาดูไม้มันเป็นงานของเราสำหรับคนที่ชอบไม้เนาะ วันนี้ก็จะมาดูไม้ ของสวนที่รับเข้ามามันเป็นลูกไม้ ที่อยากแนะนำแต่ว่าเขายังไม่จดชื่อนะ ลูกไม้ของสวนมาลัยทอง เขายังไม่ได้ตั้งชื่อยังไม่จดชื่อเพราะว่ามันสวยดีก็เลยเอามาให้ดู ตัวนี้นะ สวยเป็นไม้ฟอร์มต้นเดียวอะแต่ว่าใบเขาดก ยังไม่มีชื่อนะ ไม้สวนมาลัยทองสวยอะ ตอนที่เราเอามามันออกชมพูแต่ตอนนี้มันแดงๆแล้ว ยังไม่มีชื่อเขายังไม่จดชื่อ แต่สวยดูกระดูกเขาดิใบไม่ได้ใหญ่มาก ดูกระดิกกระดิกใบสวยทรงเขาสวยไม่ได้ไม้ทรงใหญ่ทรงสูงอะไรเลยแต่ก็น่าเลี้ยงเก็บไว้ ดูดิต้นเดียวแต่ใบเขาเยอะ ลักษณะทรงคอมแพคเขาสวยดีอะ ดูดิกระดูกก็สวยสะดือก็โอเค แข็งแรงดี นะเรามาเลี้ยงแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องใบช้ำบางตัวมีปัญหาเรื่องใบช้ำ ตัวนี้นะยังไม่มีชื่อนะคะ ตัวนี้ไม้บางตัวที่บางทีไม่มีชื่อเป็นลูกไม้แต่เขาก็สวยนะ แต่บางคนก็ชอบเก็บไม้ ที่มีชื่อมันก็แล้วแต่คนชอบบางคนก็ชอบไม้โบราณ ไม้เก่าโบราณกำลังมองหาตัวนี้เจ้าจักรพรรดิกัดสีสวยแล้วแต่ว่ามันเป็นบอนเก่าโบราณนะไม่ใช่ตัวป้ายนะ ถ้าตัวป้ายก็เป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้เจ้าจักรพรรดิกัดสีถ้าเกิดว่าเขาอายุเขาได้นะกัดสีสวยกว่านี้เข้มกว่านี้อีกนะ นี่ตระกูลลิง เป็นไม้ฟอร์มสวยตัวนี้ก็สวยตัวนี้ก็หวานเย็นก็ชอบมันหน้าเขาหวานหวาน สมชื่อจริงๆเนี่ยหวานเย็นต้นแม่เขาก็สี สวยมาก ชอบตัวนี้ลูกเขาใบแต่ใบช้ำโดนหยดน้ำนะ มันก็มีหลายตัวตัวนี้หวานเย็นนะ แนะนำชื่อหวานเย็นเขาก็เป็นไม้ใบกลมๆ ส่วนลำต้นออกเขียวอ่อนเขียวๆอมขาวๆเขียวๆส่วนตัวนี้องคุลิมานเขาจะแดงนะได้สีเขาจะแดงองคุลิมาน ก้านดำแดงมีสะพานด้วย ใบฉีกถึงสะดือเลย เข้มสวย ตัวนี้มัน โตละไซส์ตั้งแม่ละ ก็มีอีกตัวหนึ่งที่ไม่รู้จักชื่อ เป็นบอนโบราณเหมือนกัน ตัวนี้ใบ ใบฉีกถึงจะดูแหลม แต่ว่ายังไม่กัดสีดีเนาะถ้าเกิดเขาโตเต็มที่ตัวนี้ก็น่าจะสวย คิดว่าน่าจะสวยเช่นกัน นี่บอนเก่า แต่ว่าป้ายเขาหาย ป้ายหาย แม่เขาอยู่ข้างในสวยตัวนี้ไม่มีชื่อนี่มีอีกต้นหนึ่ง ตัวนี้บอนของเอามาจากพี่โหน่ง พี่โหน่งแอดมินเพจ ของบอนสีดังที่กลุ่มใหญ่นะ เอามาทำขยายก็สวยดีไหม แต่เป็นไม้ฟอร์มก็พุ่มชอบไม้พุ่มอะตรงต้นเดียวแต่ว่าใบเขาดกๆเห็นไหมลักษณะฟอร์มเตี้ยๆเหมือนคล้ายๆกับต้นไอเนี่ยลูกไม้สวนมาลัยทองต้นเนี้ย เห็นไหม ฟอร์มมันสวยอย่างนี้ก็เนี่ยใบดกมีต้นเดียวแต่ใบเขาดก นี่ไม้แบบนี้ คือ ลักษณะเขาอ่ะคือต้นเดียวแต่ใบเยอะมันก็จะเป็นเหมือนฟอร์มกอ สวยชอบแนวเนี้ย ไม้ใบเยอะๆไม่ใช่ต้นหนึ่งมี2ใบ3ใบมันดูหลอมแหลม ต้นหนึ่งมีเยอะๆหลายใบแล้วมันสวยโดยที่เราไม่ต้องเอามารวม กันหลายๆต้นอ่ะนี่เห็นไหม ต้นหนึ่งแต่มีตั้ง ถ้าเลี้ยงได้ดีๆก็เป็น10ใบอ่ะ ใช่ปะ นี่เห็นไหมคะ ต้นเดียวนะแต่ใบเขาเยอะเนี่ยเดี๋ยวนี้หาไม้ลักษณะแบบนี้ละไม้แบบทรงพุ่มแบบ ใบดกๆใบเยอะๆสวยดี นะไปดูอีกตู้ดิ ตอนนี้อยู่หน้าร้านนะ มาอยู่หน้าร้านเนี่ยอย่างนี้หน้าร้าน ดูอีกตู้หนึ่ง เอามาไว้พักไม้ให้ลูกค้าเลือกดูแต่ถ้าอยากดูเยอะๆต้องเข้าไป ในสวนข้างใน เนี่ยตัวนี้ ในจานหนวดเขี้ยวนะเหมือนต้นนั้นแดงตัวนี้แดงแป๊ดเลยแดงเข้มกระดูกเขาเลยสวยมากเวลาดูไม้แล้วดูแบบ ไม่ใช่ถ้าดูเฉยๆแล้วก็มันก็ ต้นไม้เหมือนกันนะบางคนนะแต่เรามาดู สังเกตดูอ่ะมันเห็นความแตกต่างมันมีความสวยดูกระดูกแดงเข้มนะ ไม้มันมีความต่างกัน เนี่ยมันสวยมันมีเสน่ห์ตรงนี้แหละที่เราได้มาดูมาเห็นหน้าไม้สวยๆนะเดี๋ยวตัวนี้ก็เช่นกัน นี่ใบดกๆเราก็ชอบไม้ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นไม้ไม่แน่ใจชื่อเหมือนกันตัวเนี้ย สวยต้นหนึ่งคือฟอร์มไม่สูงไม่ใหญ่มากประมาณไม่เกิน ไม้ไม่เกิน20เซน30เซนน่ะแต่ถ้ามันสูงมันก็จะสูงแบบเนี้ยโยงๆเป็น40เซนเนี่ยสูงชะลูดไม้ความพวกตระกูลสังเกตดูเนี่ยตระกูลไก่ <laughs> อันนี้ม้ากันทกะก็สูง สูงเกินฟุตแน่นอนเนี่ย ไม้ทรงสูงแต่ว่าอยากให้เป็นฟอร์มกอสวยๆก็ใส่ไปหลายต้นนะ เนี่ยอันนี้ เดี๋ยวขอยกดูหน่อยเนี่ย อันนี้ก็ใส่ไป2ต้นนะ ม้ากันทกะถึงสวยเดี๋ยวนี้ชอบไม้ฟอร์มกอ เพราะว่า ไม่ได้เอามาแบบ ขยายไม่ได้ขยาย เพราะว่ามันเยอะปริมาณมันเยอะ แล้วตอนนี้ก็ขายไม่ใช่ว่าขายดีอะไรก็เลยเอามารวมกันเป็นกอสวย สำหรับคนที่ชอบเป็นไม้ฟอร์มกอ แต่ว่าราคาเขาก็จะสูงกว่านิดนึงเนาะ เพราะว่าการไม้ทำไม้ฟอร์มกอก็ไม่ได้แบบ ที่จริงก็มันเหมือนเอาจำนวน มันเยอะขึ้นน่ะ ต้นหนึ่งก็ถือว่าต้นหนึ่ง100 3ต้น ก็อาจจะ300 400ประมาณนี้ขึ้นอยู่กับฟอร์มความสวย ลักษณะการปลูกนะเห็นไหม แต่นี้ก็มาจับรวมกัน3ต้น สวยไหมเป็นฟอร์มกอ ใครชอบไม้ฟอร์มกอก็ลองทำดูนะคะ อันนี้เริ่มกัดสีเข้มแล้วออกจะออกส้มๆ ม้ากันทกะ โอเค นี่เราอยากทำเป็นฟอร์มกออย่างเงี้ยเราเลี้ยงไว้เยอะมันไม่ออกใช่ป่ะขายไม่หมด บางคนก็จะจับไปผ่าแม่ เอาแม่ไปผ่าทำจำนวน แต่ที่สวนถ้ามันเยอะก็จับไปอย่างไซส์เดียวกันเวลาเราไปทำ จับรวมทำฟอร์มกอเราก็หาไม้ที่แบบว่ามันไซส์ ใกล้เคียงกันเนาะเอาไปรวมกันนะถ้าเกิดว่าต้นสูงต้นใหญ่แล้วไปรวมกันมันก็ไม่มันดูแล้วมันไม่ทรงพุ่มไม่ balance มันก็ไม่เป็นฟอร์มแบบ compact ฟอร์มสวยเนี่ยไซส์เนี่ยไซส์เดียวกันเนี่ยอันนี้ได้2ต้น ถ้าจับไปรวมกันก็น่าจะโอเคอยู่ ถ้าได้อีกต้นหนึ่งจะแจ๋วเลย จะเป็นแบบว่า เหมือนสามเส้าอ่ะมันได้แบบรัศมีมันได้เนาะแต่ถ้า2ต้นอย่างนี้มันก็ ยังไม่แน่นยังไม่หนาแน่น ก็ต้องไปหาอีกต้นหนึ่ง น่าจะมีอยู่ข้างในสวน จะจับทำฟอร์มกอ มันโตแล้ว แล้วทีนี้ เวลาลูกค้าซื้อไม้เขาก็ชอบ เขาก็อยากได้ไม้ที่ไม่ใหญ่มากราคาย่อมเยาเพื่อที่เขาจะเอาไปเลี้ยงเอง ไปเลี้ยงแล้วก็เห็นการเจริญเติบโตของเขา เขาก็จะหาไม้ต้นเล็กๆราคาย่อมเยา แต่ถ้าราคาไม้ละบางคนอ่ะก็มีบางส่วนที่เขาชอบไซส์ตั้งแม่เลยเขาเพื่อที่เขาจะเอาไปทำจำนวนนะ บางคนเขาก็ อยากเอาไปเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆต้นเล็กๆเพื่อเห็นการเจริญเติบโตแล้วก็ ไม้ราคา ต่ำๆราคาน้อยๆอ่ะราคาไม่สูงมากเขาก็สามารถซื้อไม้ได้ หลายๆต้นหลายๆจำนวนนะ มันก็แล้วแต่ความชอบของใครมัน เราอันนี้เราไม่ได้ว่ากัน นี่ก็จะหาอีกต้นหนึ่งเอาไปรวมทำเป็นฟอร์มกอ น่าจะอยู่ข้างใน ตัวนี้ก็น่าจะฟอร์มกอสวยเห็นไหมไม้มันแบบว่า มันเป็นไซส์ตั้งแม่แล้วทีนี้มัน เลยการขาย จะว่าไม่เลยการขายไหมเวลาเราแพ็คส่งขายลูกค้ามันแพ็คยาก ไม้มันสูง สูงแล้วทีนี้เวลามันจะมีเกิดปัญหาในการขนส่ง เราก็จะจับมาทำเป็นฟอร์มกอ เนาะเห็นไหม2ต้นละ ตัวนี้3ต้นไหมกอใหญ่เลย สวย มีอีกต้นหนึ่งใส่ไป4เลย มันแสงมันไม่พอ อ๋อตอนนี้มันยังเล็กหน่อยเอาเลี้ยงไปอีกหน่อยนึง โอเค3ต้น กำลังดี ตัวนี้เป็นน่าจะเป็นลูกไม้เหมือนกันตัวนี้ สวยเนาะเป็นลูกไม้สีหวานหวาน ดูดิ เหมือนหวานเย็นเลยแต่ว่าหวานเย็นเขาจะกลมใบกลมอันนี้ใบเขาจะออก ลีลีหน่อยรูปหัวใจ สวยเห็นไหมนี่เราจะไปทำเป็นฟอร์มกอ ก็จะกอประมาณนี้เลยได้แล้ววันนี้เอา2อย่าง ตัวนี้ก็สวย ไม้ทรงเนี้ย แบบพุ่มเตี้ย แต่ใบดกๆเป็นต้นเดียวแต่ สวยอันนี้น่าจะชื่อว่าอะไรนะ ชื่อว่า ทองประกายแสดตัวนี้ทองประกายแสด ก็สวยดีทองประกายแสด เห็นไหมชัดไหม ไม่ได้แต่งสีนะอันนี้ชื่อทองประกายแสดนะคะ สูงประมาณ ไม่เกิน20 เซน สวยอะใบเขาสวยไหมหลากหลายสีในกระถางมีตั้ง แปลกๆมีทั้งเขียวทั้งแดงแต่ว่าป้ายไหมมันเป็นไม้กัดสี สวยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ทองประกายแสด ตัวนี้นะชื่อทองประกายแสด โอเคนะคะ วันนี้ ชิมลางก่อนทำงาน มาหาไม้ไปทำฟอร์มกอ ทำวันละนิดวันละหน่อยเดี๋ยวมันก็เยอะเองตัวนี้มหาไทย มหาไทยเป็นไม้ ในกลุ่มไม้ดำ โอเคนะคะนี่ สวยๆเลยเดี๋ยวพามาดู เดี๋ยววันหลังพามาดูอีกอันนี้บอน เทพบุตรป้ายตัวนี้สวยมากกัดสีสวยโตมาแล้วก็สวย ตัวนี้พัทลุง ตับจังหวัดนี่พัทลุง ส่วนตัวนี้สงขลาแต่พัทลุงเข้าใบเขาแข็งก้านใบเขาจะแข็งใบมนกลม สวยเหมือนกัน เนี่ยอันนี้สงขลามันแล้วแต่หน้า ตับสงขลากำลังกัดสีมาเลย ไม้สวยๆเลยอ่ะนี่ก็ชอบประมาณนี้โอเคนะคะพูดไปก็เดี๋ยวยาวไปอีกเพราะ ชอบดูไม้มันก็เพลินอ่ะดูแล้วมันก็เพลินเนาะ นะม่วงจรัสกุลเนี่ยต้องไปผ่าแล้วเนี่ย โอเคค่ะรัศมี Green garden ฝากติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ